เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 2 งานกับอีก 9 ตารางวา กับบ้านสวยๆ1หลังครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวายเงียบสงบร่มรื่นเป็นธรรมชาติครับพื้นที่เยอะครับ2งานกว่าครับ2งาน9ตารางวาใกล้เซเว่นด้วย อยู่ติดกับถนนหลักเลยครับทำเลดีมากๆการเดินทางสะดวกสบาย หน้าบ้านติดถนนกว้างครับสภาพดีตกแต่งไว้อย่างสวยงามบรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่พร้อมกับสวนหย่อม เหมาะสำหรับพักอยู่อาศัยครับจะประกอบทำธุรกิจก็ได้ครับติดถนนหลักทำเลดีเดินทางสะดวกใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าร้านสะดวกซื้อโรงเรียนทำเป็นบ้านพักทำเป็นโฮมออฟฟิศก็โอเคเลย พื้นที่เยอะบรรยากาศดีร่มรื่นภายในสวยสะอาดนะครับสะอาด หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบบ้านสภาพใหม่ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย ถนนดีนะครับเดินทางสะดวกถนน2เลน มีบริการยื่นกู้ธนาคารด้วยครับราคาเปิดมาที่ 2,200,000 บาทครับบ้านสวย1หลังพร้อมพื้นที่กว้างๆสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ